พี่ทำงานโรงอาหารเหรอ
อ่ะ
คือ
มันคืออะไรเนี่ย
กูไม่เข้าใจ
มาร์กจุดไงว่าตรงนี้ก็เป็นที่นั่งอาจจะเป็นเล็กหน่อยเพราะตรงนู้นน่ะมันไม่พอโรงอาหารใหญ่ อาจจะล้นไหม
เมื่อไหนเราก็ขยายรั้วไม่ได้อะขยายไม่ได้
เดี๋ยวกูขอมาร์คจุดมันพูมาแล้วเดี๋ยวมา
ขยายไม่ได้หรือว่าถ้าขยายอะส่วนนี้ต้องขยับหมดเลย
นั่นแหละ
ขยับหมดเลย
เออ
ขยับโดมด้วย
ไม่เออ
เออ เออ เพราะฉะนั้นใช้อยังประหยัด โอเค
เฮ้ยข่วย
ตรงนี้ก็เล็กไปว่ะ
บอกแล้วให้มึงไม่ถอยรถไอ้สัตว์เป็นไง
เริ่มมึนหัวจริง
กูมึนตั้งนานอ่ะกูไม่อยากจะพูดแค่นั้น
ไปเปลี่ยนเกมกัน
เออแสบเป็ดมากเลยครับ คุณ
อ่ะ
มาดูนี่ดิ
เร็ว
กำแพงไม่เท่ากัน ดู
ตรงไหน
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงกำแพงสหกรณ์แต่ตรงนี้มันยาวกว่าวะ
ก็มึงขยับให้มันเท่ากันดิ ระเบิดแล้วมีความสุข
อันนี้อันนั้น บิดปุ๊บ อยากแค่เนี้ยบิดนี่แค่เนี้ยแหละ โอเค ได้หินทำไม่สวยอ่ะเปลี่ยนเรือ
แต่ว่าอะไรกูไม่ต้องกูทุบโต๊ะอิงปองออกโต๊ะหนึ่ง
ทำเองนะ
กูไม่ใช่คนทำ
ถ้าทุบแล้วทำเองนะ
กูไม่ซีเรียสอ่ะ
มันเกิน
กูไม่คนทำกูไม่ซีเรียสละ ทุบแล้วทำด้วยแล้วกัน
ไม่มันปล่อยไว้ที่ว่างไงไว้ทางเดิน
เรื่องของคนทุบ คนทำถนนไม่เกี่ยว
มันหนุนมานี่ดิ
อย่ายุ่งกับกูกูทำสหกรณ์อยู่
ตู้มันออกไป
ก็ไป ดีไซน์นิดหน่อยนิดหน่อยคุณไม่เป็นไร เดี๋ยวความคาดความหมาย
ต้นไอ้เหี้ยนี่เอาไปไหน
ไปนะ อะไรนะ
<laughs> เล่นอะไรเล่น
กำลังจะบอกว่าถ้ารุ่นนะ มึงไปทำเองไป
ถึงร่นไอ้ถากรอ่ะ
คนสหกรณ์ด้วย
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือไอ้ข้างหน้าของไอ้ห้องในแนวมันติดกับหน้าถากรเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าซีเรียส
อ๋อโอเค
โอ้จริงว่ะ <laughs> จะเอายังไง มึงคือคุณบอกให้ขยายสากลอ่ะมึงถอยในห้องนั้นเนี่ยมึงออกไป
เอาเอ็งปองข้างหลังก็ต้องโละหมดแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันมาทำใหม่
ตกลงนี้เราพูดกันสองคนได้ไหม
น่าจะ มึงจะบ้าเหรอแล้วจะเอายังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาทางกรไม่ได้ดิน
กูว่าธรรมดาตอนแรกมันก็ดีแล้วนะใครสั่งยุบวะ
ไม่ใช่กู
ไอตัวนี้เนี่ยไอเสื้อแดงเนี่ยยิ้มแป้นเลย
ไม่ต้องไปข้างหน้า ไม่ต้องเอาข้างหน้า
บ้าเหรอเอาให้เหมือนจริงดิเดี๋ยวกูร่นสากลลงให้แคบเหมือนเดิมก็เนี่ย
แคบกันไอ้สากรก็ไม่ให้สากรแล้วกูดูไงก็อะไรวะเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยว
ห้องเก็บของ
เรียกก่อน เรียกห้องคือของไอ้เด้
อ่ะเอาร่นสากลลงนะ
เหลือบล็อกหนึ่ง
โอเคป่ะสากลอ่ะ
เจม
เออทำไม
มานี่แป๊บ
บอกมานีแป๊บ
ไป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 
อันนี้ น่าเป็นยากกับมันนะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
หาไม่เลิก
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะไหนวะ
โรงเรียนกูนี่อาร์ตนะ กำแพงนี่ แพงนี่รูปเด็ดเนี่ย
โอเคสมมติว่ากูรู้สากรทิ้งอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดีเมคใหม่แล้วกันโอเค
ไม่รู้วะไอโอ๊ตไอโอ๊ตอยู่ไหนวะ
โอเค
ไม่รู้
อิมลิเบตี้
มึงวินวอล์กกูไม่เหรอ ตรงนี้
ตรงไหนวะตรงนี้
ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
มันก็ไม่บอกอะตรงไหน
ยังไอสัตว์ยัง
ไหน
ไม่ออกมาอีกไอสัตว์
ไอ้เจมส์พัง
นี่อย่าบังไอสัตว์เขาซีเรียสในการทำหน้าห้องเฮ้ย
ไม่
มึงออกไป
ไอโอ๊ตอยู่ไหนวะ
ไม่พูดมึงออกไป
ไอโอ๊ตอยู่ไหนวะ
ลิเบตี้
แต่ก่อนกูไม่เหนื่อย
อะไรก็อี้ค่อยมาวาง
ดูแต่ก่อนไม่เหนื่อย
ที่สากรแม่งหายไปเลย
สรุปแล้วหอประชุมมันเล็กไปหรือว่า
ว่าของทำเล็กไป
ว้าวชุดมันเล็กไป อย่างของประชุมนี่ไม่ใช่สีนี้เลยนะ
ไอ้เหี้ยตอนนั้นเครียดกูคลองไปที่ไหนเลย
แล้วใครมาทุบของกูทิ้ง
เราจะลง
เอ๊ะ
ไปมึงขยับหอประชุมเลย
เดี๋ยว